นายกครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะท่านคะตอนนี้ของครมเป็นยังไงบ้างคะท่านเห็นว่ามีล่าสุดก็มีรายชื่อม้ามืดของคุณพิชิตชื่นบานนะคะแล้วก็มีการตั้งข้อสงสัยว่าทำไมไม่มีชื่อของอาจารย์ชูศักดิ์ศิริที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าอาจจะมานั่งรองนายกด้านกฎหมายอะค่ะ
ผมเข้าใจว่าท่านชูอาจารย์ชูคงได้รับมอบหมายให้ไปทำเรื่องอื่นนะครับ ของคุณพิชิตนี่อยู่มานานแล้วนะครับอยู่ในโผมานานแล้วครับ
ตอนนี้ถือว่าเสร็จ 100% แล้วหรือยังฟ้อง
เข้าใจว่าเสร็จ 100% ก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบครับต้องขอตรวจสอบก่อนนะครับ
แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าคุณสมบัติครับคุณสมบัติครับต้องคอย จริงๆแล้วก็ไม่อยากที่จะเปิดเผยชื่อเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อต้องดูเรื่องคุณสมบัตินะครับ
ขั้นตอนคาดว่าการตรวจสอบคุณสมบัติจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหน
เมื่อวานท่านเลขาครม.บอกว่าใช้เวลาประมาณ2วันครับ
คาดว่าภายในวันสัปดาห์นี้ก็น่าจะนำขึ้นทูลเกล้าได้เลยไหมคะ
อันนี้ผมไม่อยากก้าวล่วงครับต้องคอยดูว่าท่าน ว่ายังไงครับก็ หวังว่าจะได้โดยเร็วนะครับ
เห็นทางประธานท่านประธานรัฐสภาบอกว่าวางกรอบการแถลงนโยบายรัฐสภาไว้คร่าวๆประมาณวันที่8 กันยา เป็นไปได้ไหมคะ
ก็ถ้าเกิดได้ก็ดีครับวันนี้ก็มีนัดคุยนโยบายกับพรรคร่วมตลอดนะครับหลายๆพรรคพรุ่งนี้ทางรวมไทยสร้างชาติก็จะเข้ามานะครับวันนี้ก็มีการคุยนโยบายกับทางพรรคภูมิใจไทยด้วยนะครับ เมื่อวานผมก็คุยไปบางส่วนกับทางพรรค พลังประชารัฐแล้วนะครับก็เริ่มคุยกันแล้วครับคิดว่าไม่น่ามีประเด็นอะไรนะครับ
นโยบายได้มีการร่างไว้แล้วใช่ไหมคะ
ร่างไว้เรียบร้อยแล้วครับก็เอาของพรรคร่วมมาเสริมนะครับหรือว่าใครก็ตามที่จะมีนโยบายของพรรคก็เอามา รวมกันให้เป็นนโยบายเดียวกันหล่อหลอมเป็นนโยบายเดียวกัน
พอจะเปิดเผยได้ไหมคะว่าคร่าวๆมีอะไรยังไงบ้าง
โหยาวเลยครับไม่ยังไม่ทราบเลยครับ
ฝั่งก้าวไกลยังหวังว่าทางเพื่อไทยจะเอานโยบายบางนโยบายของก้าวไกลมาด้วย
ยังไม่ทราบ อะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติเราก็จะพิจารณาหมดครับ
ท่านนายกคะก็มีเสียงสะท้อนจากสสในพรรคเองเรื่องความไม่พอใจเรื่องของการแบ่งกระทรวงค่ะ
ใจเย็นนิดนึงอาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจจะมีอะไรบ้างนิดหน่อยใจเย็นนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้ นะครับดูดีนิดนึงขออธิบายนิดนึงนะครับให้ดู รายชื่อทั้งหมดก่อนแล้วก็ให้ดูโครงสร้างในการแบ่งงานก่อนนะครับ
มีการ
พยายามเต็มที่ครับไม่ ให้ทุกคนไม่ผิดหวังครับพยายามเต็มที่ครับ
การประชุมสสช่วงเย็นวันนี้จะต้องมีการทำความเข้าใจไหมคะเพราะว่าถ้อยคำรุนแรงเหลือเกินสำหรับสสในการพูดถึงเรื่องของการแบ่งตำแหน่ง
ก็วันนี้ผมจะเข้าประชุมด้วยครับก็ถ้ามีโอกาสก็จะชี้แจงด้วยครับก็ ถ้ามีปัญหามีความไม่พอใจในพรรคกันเองผมว่าเราคุยกันในบ้านกัน แล้วก็เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ในพรรคที่ต้องช่วยกันชี้แจงครับต้องทะนุถนอมจิตใจกันครับ
นายกเมื่อวานได้คุยกับสภาพัฒน์ไหมคะ
ได้คุยครับได้คุยครับได้คุยกับสภาพัฒน์ด้วยครับ
ผลการหารือเป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็ฟังข้อคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันนะครับแล้วก็มีข้อคิดฝากท่านไป 2-3 ข้อนะครับมีการบ้านฝากไปนะครับ ขอบคุณครับ
ท่านคะท่านนายกคะ ตอนนี้ค่ะโผครมที่จัดอยู่ในตอนนี้ค่ะ มีการนำมาเปรียบเทียบว่า อาจจะ เทียบไม่ได้กับครมชุดเก่าอะค่ะ
ขอไม่ตอบแล้วกันครับผมมันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะครับใจเย็นนิดนึงนะครับให้เกียรติท่านว่าที่ทั้งหลายด้วยเหมือนกันนะครับขอโอกาสแล้วกันเอาดูที่ผลงานเป็นหลักแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
ท่านถามเมื่อคืน
กระทรวงกลาโหมตอนนี้นิ่งยังคะท่าน
นิ่งแล้วครับเรียบร้อยครับ
เป็นพลเรือนหรือว่าเป็น
เก็บไว้ก่อนดีกว่าอีกวันอีก 2-3 วันก็รู้นะไม่เอานะครับ
โอเคนะคะ
เมื่อคืนนี้เห็นไปพบกับทางนักธุรกิจ เรื่องของการ
ครับ ครับ
คุยเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะท่าน
คุยครับคุยตลอดครับคุยเยอะครับเมื่อคืนนี้อยู่ดึกเลยครับ ยังไม่ค่อยอยากตื่นเท่าไหร่เลยเมื่อเช้า <laughs> ครับขอบคุณครับ
นายกยืนรอแป๊บนึงช่างภาพ